สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่อง ลีถองจี Channel ครับ วันนี้พามาชมหนังอีกแล้วครับผม วันนี้อยู่กับทีมงาน ทวีชัยภาพยนตร์ครับ จันปลาสดครับผม ทีมงานที่ ไม่แข่งกับใครนะฮะเท่าแกว่าอย่างนั้นเลย เวลาถามแกแกก็จะบอกว่าทีมงานของเรา ตามมีตามเกิดครับผม วันนี้โรงงานอยู่ที่วัดสนวนในนะครับ นี่โลโก้ครับผม ตามมีตามเกิด ไม่แข่งกับใครจริงๆนะฮะเท่าแกว่าอย่างนั้นเลย ทำแค่พอได้ออกงานให้ลูกน้องได้มีงานทำ บรรยากาศวันนี้ก็ช่วงเย็นครับผม พาพี่น้องมาชมนะฮะ งานแก้บนครับวันนี้ ลงจอขนาด สิบแปด เมตรครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยเอา จอขึ้นแล้วครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝากครับผมนะสำหรับหนังกลางแปลงอีสานบ้านเรานะสระเสกเขมยืง นี่นะระบบฟอร์มการตั้งจอ ระบบไฟแสงสีเสียง รับประกันความอลังการแน่นอน กับทีมงานทวีชัยภาพยนตร์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับมีงานเรียกใช้ได้ครับผม นะ ทีมงานตามมีตามเกิดเท่าเกจันว่าอย่างนั้นเลยนะครับผม ไม่มีหรอกว่าจะคุยใหญ่โตอะไรนี่มีแต่ตามมีตามเกิดทีมงานของเรา นะฮะทำมาเพื่อแค่ได้ออกงาน ให้ลูกน้องได้พอมีงานทำ ไม่คิดกับไปแข่งกับใครนะ เป็นหน่วยที่ ชอบนะผมชอบสโลแกนแกนะเท่าแกแกว่าทีมงานตามมีตามเกิดไปอย่างนั้น วันนี้ก็หันหน้าไปทาง คังจึงบัด <laughs> นะทิศเหนือครับผมเขมรโซเซยึงท่าคังจึงบัด นี่ครับผมเอาบรรยากาศมาฝากเด้อ ตอนนี้ทีมงานก็เอาจอขึ้นแล้วครับผมวันนี้ อากาศแจ่มใสครับผมนะฮะ เย็นสบายแต่ช่วงรถหน่วยมาประมาณเที่ยงนี่ ร้อนตับแลบเลยครับผม มาเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ด้านหลังครับผม คึกคักครับผมเวลามีหนังนะฮะก็พี่น้องไม่ว่าจะเป็นโอ้เจ้าถิ่นครับผม <laughs> นะฮะเคยมุมานเตตานังสุมต่าง นี่ครับผมพ่อค้าแม่ขาย แม่ค้าพ่อค้าก็ ได้รายได้กันไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเวลามีหนังนี่ หนังจะได้รายได้อย่างเดียวนะครับพ่อค้าแม่ขายที่มาขายตามหนังก็ได้มีรายได้กันไปนะฮะ ถือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนใช่ไหมนะครับ มีหนังก็ต้องมีลูกชิ้นทอดนี้เลยเจ้านี้เด็ดครับผม ไปดูหนังที่สนวนในที่ไรก็ต้องได้ทานตลอดนะครับ นี่แหละครับผมบรรยากาศหนังบ้านเรานะโซเซรกเมยึง อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์มิกเซอร์นะครับของทีมงาน ตามมีตามเกิดแน่นอนเป็นตีน <laughs> นะชอบสโลแกนจะนับเลย ชอบมากเลยครับสโลแกน ไม่ได้ทำแข่งกับใครนะฮะเอ sound engineer รุ่นเดอะนะครับผมของเทระบอเมนเตนนะมึงนะ sound engineer ต้องใช้คำว่าเอลขมาดเฮาเกิดเฮาตาเอลเลย ตอนนี้เป็นทวีชัยก็จะเปลี่ยนมาเป็นประดิษฐ์เจริญซาวนะครับในส่วนของ power bass ส่วน power ขับกลางก็จะเป็น Vortex ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ขับแหลมก็ L สองพันสี่ ครับผมนะอุปกรณ์การเล่นก็จะเป็น Cross Pre Cross นะครับ หรือว่าจะเป็น อี คิว ตามที่พี่น้องได้ชมอยู่เลยนะครับ เล่น สาม ทางนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็นี่เลยครับผม นี่นะฮะบรรยากาศช่วงเย็น อันนี้ก็จะเป็นบ้านโบราณนะฮะหลวงปู่พรหมศาลารวมพลังชุมชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่พรหมนะครับผม พี่น้องท่านใดที่อยากมาสักการะมาได้ครับผมนะฮะบนบานเรื่องไหนที่ไม่สบายใจนะครับ เรื่องสุขภาพการงานนะครับผมการสอบบรรจุต่างๆ อันนี้ตามที่เคยสอบถามเจ้าภาพมานะครับ ก็มีหลายรูปแบบครับผมนะที่เจ้าภาพ หรือว่าจะเป็นพี่น้องเราอยากมาบนนะอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมพ่อค้าแม่ขาย พอที่จะได้รายได้กันไปเอาบรรยากาศมาฝากครับผมนะอีสานบ้านเราสระเสรกขเมยื่งบาทนี่ให้บาทบองโอนเว้ยเมียนนั่งก็ต้องเมียนลูกชิ้นทอดนะบอลเตรสงสัยหนุ่มเจกบาทโอ้ขนมเมียนเสดยติยะกมมโมตบัดเฮยมึงเลย <laughs> นะช่วงมือยุ่มเศร้าบ้านเตเตประปนกระเจ้ามุกถานี่นะโอ้คะแนนเป็นโบลองดิเออมึงจะนับเลยยุบนี่กุยมือนางซีโบลอง อันนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำพี่แพรวนะครับผม แล้วก็พี่ผู้ชายแฟนแกก็ขายลูกชิ้นครับผมอ่ะตอนนี้ดึงจอขึ้นแล้วครับผม พร้อมที่จะทำการเสนอฉายคืนนี้หนังฉายห้าเรื่อง <laughs> นะครับ ชอบจังเลยครับบรรยากาศแบบนี้นะครับผมคิดถึงสมัย ตอนเด็กๆเนาะพี่น้องเนาะนะฮะในหมู่บ้านมีหนังนะครับผมก็นี่แหละครับผมแต่ถ้าสมัยก่อนนี่ ส้มตำนี่ประมาณบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเฮลซ์บลูบอยนี่ผสมใส่น้ำแดงใส่น้ำแข็ง ปักใส่กับต้นกล้วยถุงละบาทนี่อร่อยเหาะ <laughs> นะ สมัยก่อนนี่จนเหลือเกินนะครับไปดูหนังนี่แม่ให้ประมาณห้าบาทแค่นั้นเละนะครับผม สมัยนี้เด็กๆนี่ได้เงินไปดูหนังน่าจะเยอะนะครับ หลายท่านบอกว่าสมัยก่อนนี่รถก็ไม่มีนะครับต้องปั่นจักรยานนะครับผมขี่จักรยานเดินนะหมูมีจักรยานนี่ถือว่าเก่งนะพวกผมนี่เดินลัดทุ่งนาไปเลยนะครับเคยเดินไกลสุดประมาณ เกือบเจ็ดกิโลนะครับเดินไปดูหนังไม่มีหรอกครับว่าจะ อยากกลับตั้งแต่เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะต้องอยู่จนถึงเช้าเด้อ นะฮะรอบม่านที่ใครขโมย <laughs> นะนั่งฉบชายเนาะเสื่อมบานรอบปะเตียเสื่อมตังดอนปะเตียห้ามปีโมง โอ้ใจรักเต็มไปเดิมเนาะพี่น้องเนาะสู้จริงๆเลยเมื่อก่อนเดินลัดทุ่งนาไปดูหนังกัน นะครับ อ่ะวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมแล้วกันนะครับผม บิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นนะครับผม ทีมงานของพี่จันปลาสดนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ ตู้ลำโพงก็จะเป็นกระแทกข้างข้างละยี่สิบสี่ใบนะพี่น้องเด้อ สนจิตสนใจอยากเอาไปรับงานก็ จัดกันได้เลยนะครับเป็นอีกหน่วยหนึ่งที่ สโลแกนแกก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ได้ทำแข่งกับใครนะครับทำไปเพื่อที่จะมีงานให้ลูกน้องได้ มีงานนะตามมีตามเกิดสโลแกนก็ ถือว่าเป็นอีกหน่วยหนึ่งครับผมที่ น่านับถือนะนะครับไม่ต้องไปอิจฉาหรือไปดูถูกดูแคลน พี่น้องเพื่อนร่วมอาชีพนะฮะเวลาพูดก็ พูดแค่เรื่องส่วนตัวของเรานะฮะไม่ต้องไปยุ่งกับใครไม่ต้องแข่งกับใครทีมงานตามมีตามเกิด ว่าอย่างนั้นนะชอบมากเลยอ่ะมีงานมีการติดต่อได้ครับผม นะรับประกันอีกหน่วยเลยครับผมแสงสีเสียงไม่ธรรมดาแน่นอน นะครับกับทีมงาน บิ๊กทวีชัยภาพยนตร์มีงานมีการเรียกใช้ได้ครับผม นะอยู่บ้านเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับก็เข้าไปที่ YouTube พิมพ์หาได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ